ข่าวเด่นประเด็นใหญ่ที่จังหวัดชัยภูมิวันนี้ รถยนต์ยี่ห้อโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีดำหมายเลขทะเบียน ห้า กไก่ ฮนกฮูก สี่เก้าศูนย์สาม จังหวัดกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นรถยนต์ประจำตำแหน่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิขณะลงพื้นที่ปฏิบัติหน้าที่ที่อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวรายงานว่าเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งกับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลบริเวณสายอำเภอเกษตรสมบูรณ์ภูเขียว ในที่เกิดเหตุมีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนหลายราย รถโรงพยาบาลอำเภอภูเขียวออกตรวจสอบที่เกิดเหตุ ที่เกิดเหตุพบผู้ได้รับบาดเจ็บ หก รายและยังพบกับนายกอบชัยบุญอรณะผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิเป็นหนึ่งในผู้บาดเจ็บ ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิได้นั่งรถยนต์นั่งส่วนบุคคลยี่ห้อโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีดำหมายเลขทะเบียน ห้า กไก่ ฮนกฮูก สี่เก้าศูนย์สาม หมวดจังหวัดกรุงเทพมหานคร ทางเจ้าหน้าที่จึงช่วยกันนำส่งที่โรงพยาบาลอำเภอภูเขียว ส่วนตัวท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยบริเวณแขนด้านซ้าย สอบถามไปยังนายกอบชัยบุญอรณะผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิเล่าว่าขณะเดินทางไปที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์ก่อนที่จะไปถ่ายรายการที่จังหวัดขอนแก่น ระหว่างทางพลขับขับรถมาตามถนนสายดังกล่าวพบว่าคู่กรณีได้ยางแตกก่อนเสียหลักหมุนขวางทำให้คนขับรถของตนหักหลบก่อนที่จะเสียหลักลงไปข้างทาง ส่วนทางด้านรถคู่กรณีนั้นมีผู้ได้รับบาดเจ็บถึงสามราย หนึ่งในสามเป็นเด็กอาการยังน่าเป็นห่วง เจ้าหน้าที่เร่งให้การช่วยเหลือส่วนในทางด้านคดีสภ.ภูเขียวจะทำการตรวจสอบสาเหตุที่แน่ชัดต่อไป นที นิลกลัด ข่าว พี อาร์ ชัยภูมินิว รายงาน